แต่ละนอ
อ๋อ พายเมื่อ
หมานแล้วมื้อนี้ <laughs> ได้มาเป็นสอบเลย
<laughs>
5 บาท 10 บาทจ้า5 บาท 10 บาท
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะเด้อ มาหาแนวอยากแนวกินค่ะพี่น้อง มาซับหน่อไม้ค่ะ
ครับสวัสดีครับ มาหาหน่อไม้ไปกินครับมื้อนี้
เข้ากอไผ่หลังจากที่ฝนตกมาโดน
แมน
โอ้หลากหลายค่ะเด้อ
อู้หลายอยู่ครับนี่ ไม่ได้สัมผัสมานานครับพี่น้อง
แม่น เอาแต่เห็ด โอ้ของดีเนาะมี
โอ้ยฝนมาใหม่เนาะ คือหน่อไม้กิมซุ่ง
บ่สูงก็มี
นี่โอ้ คันมีดเขา เห็ดจะได้ก็ง่ายครับพี่น้องคันมีดบ่เขากดจนมือแดงหมด หลังจากเราไปเลาะหาเห็ดมาแล้วเหอะเลยวันนี้
ต่างรักไหมค่ะ
<laughs> ต่างรักตอกรักไหมครับพี่น้อง <laughs> จับพิกัดไหม
แม่น
พิกัดมือนี้โอ้
ไม้แตก
มุมใดก็มีแต่ห้อยเพิ่นยาง
ปลาแตก ไม่ได้กินเลย งามบ่ เอาเด้อ มันคัก
ใส่ถุงปุ๋ยครับ
อือหือ ยังไม่เอาหรอก
เอาปะ
ยัง ตัวนี้คือเสียบเนาะ
ตบเลยตัวนี้ นี่ หน่อไม้ก็บ่ได้เข้าป่า ไม้ไผ่ป่าพอเทื่อครับ
อยากไปอยู่ หากแต่ยังห่วงเห็ดอยู่
เห็ดก็เริ่มสิพักแน่แล้วล่ะ
เดี๋ยวมีเวลาจังสิไป
เนาะ จักผักจักบ่ผัก
ผักแล้วบ่ทันโคตร อู้หน่อใหญ่ไผ่กระพริบวิบวับ
โอ้ แต่ละหนอ
อ๋อ ตกก่อน
หาปองเขาบ่ทันได้อยู่พี่น้อง ระวังมือพังสะเด้อ พุ่นต่ำๆนั่นล่ะ
บ่ได้พยานหัว เออ เอามายื่นทางจากหนึ่ง
นี่ตั้งสัก
ปาดตำโพด ปาดไก่อันนี้มันโพด หักเลย อันนี้ก็นิกาได้นี่เขาว่า
ยังหยัง
หน่อใหม่
บ่
เออ
โอ้ซื้อเพิ่น
เออ
ว่าแต่
บ่แม่นคน
ว่าแต่นอนะกะนกา
ซื้อเขา
ว่าแต่คน
บ่แม่นคน
งง ไปครับนี่มาหัก ตัดหน่อไม้ปลาเต่าเด้อครับ เดี๋ยวไปเผา
เขากินเขาอยาก
ไว้หมกครับ หมกแกงได้หมดครับ
อยากที่ต้มจืดน้ำ
ไป โอ้ คือ คนมาหาขอเขาเนาะฝ่ายถงอย่างสิ <laughs> ส่งคือได้ล่ะ
บาปสั่ง
โอ้ย นี่ครับ
เอาไปเนี่ยค่ะ
เอา
เนี่ย
เห็ดส่งคือจนว่า
เน็กเอาบอกยางค่ะ
<laughs> ก็สิว่าดอก <laughs> มีอีกบ่
มา
ไป เดี๋ยวสิพาไปเอาอีกหมองหนึงของพี่ชายแล้วบัดโอ้ยตัวนั้น หนอใหญ่หนองาม
ตอนนั้นคนมุงเฮ็ดกับเขา เขาใหายไปเอา
แม่น ไอ้
คือสิยังบ่ทันเอาหน่อยเนาะ
ยัง หน่อยอยู่ โอ้ย คู่นี้ครับ
มาเกี่ยว
เราแล้วก็บ่ได้กินหน่อไม้ด้นแล้วเนาะ
หน่อไม้เมื่อสิไปหาหน่อไม้ให้มากิน
<laughs> อยู่หากินกันครับพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อ อุ้ย หน่อ
แหน
เป็นแหนงบ่
อือแหนง ผีหัว ตัวนี้หน่อเพิ่นสิเหี่ยวๆดอก แต่เพิ่นแซ่บ
เด้
โอ้ยเปิดหาปัดโกบเลยบาด โอ้อุ้ย
ฮะ
ตกใจเบิดหน่อบักไงมา
นะ ไป เราจะเห็นงู
ตาสิ
อุ้ยอย่า ตำๆเด้อ หน่อใหญ่เนาะ หัวใหญ่
งามคักพี่น้อง เกิดอยู่บักอย่างสูง
ป๊าดมีแต่หน่อยาวๆเลยเนาะ
กำลังงามจ้ะ
มึง
ใกล้ๆสวยงามมาก
<laughs>
ตัดมวนตัวนม
พี่
คันแม่นหลาย
แม่นคันเอาง่าย <laughs> คันเอายากมันก็บ่ม่วนเด้ คันเอายากนี่ลำบากเลย
นี่อีกเด้
ไป
พายเมื่อ
หมานแล้วมื้อนี้ <laughs> ได้มาเป็นสอบเลย
<laughs>
ความหมานของเฮาครับ
โอ้ย
นี
กองปู่นปูนน่ะ ได้กินหลายมืออยู่ค่ะนี่พี่น้อง
กินมือเดียวบ่หมดดอก
จับ
<laughs> บ่ได้กินเอาใหม่มือเดียวหมด
เอาจักแล้วก็หลายเดือนหลายปีอยู่เลยเนาะ หันดีๆ
เดี๋ยว
เฮ็ดเป็นบ่
เด้อ เห็นว่าเป็นจะได้ลูกสามแล้ว แม่นบ่พี่น้องขอเสียงแหน่ นี่5 บาท 10 บาทจ้า5 บาท 10 บาท มาเด้อมาเด้อ อุดหนุนแน่นี่
นี่พี่น้องความหมาน ได้บักหลายเด้อนี่ <laughs> ตอนนี้ก็อยากกินต้มจืดค่ะอยากกินหมกน้ำเนาะ หมกหน่อไม้บ่ได้กินโดนละได้นี่
เงียน
เอามือออก
เดี๋ยว
สำหรับคลิปนี้ค่ะจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกๆคอมเมนต์ค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชม ลาไปก่อนค่ะพี่น้องมาตัดหน่อใหม่ให้เบิ่งสวงแรงๆเนาะ หลังจากที่เฮากลับมาหาเห็ดมาจากหาเห็ดค่ะ
ให้ไปวานเขากัน
บอกสุวิไปวานเขามาแล้วก็ได้มาตัดมาอันนี้ให้พี่น้องเบิ่ง ว่ามีหน่อใหม่คือจาก สำหรับคลิปนี้ไปละค่ะเด้อพี่น้องขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชม ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตื่นหมด <laughs> โอ้ย หน่อยใหญ่ไฟกับพริบวิบวับที่อยู่ กำลังอบอวบ